Just giving one, but you're telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing it's a habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเมนูซะดะครับ รายการอาหารดีๆ กับช่วงเวลาดีๆ ที่เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวนะครับ วันนี้ก็พบกับผมครับอิมรอนฮานาฟี และเชฟอาริฟรักเกียรติครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ก็แน่นอนครับสี่โมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นนะครับเป็นประจำทุกเย็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
ครับ
ก็จะกลับมาพบกับเรานะฮะกับรายการเมนูซะดะรายการอาหารในรูปแบบของสไตล์อาหารเสิร์ฟอาหารเป็นอาหารที่เรียกว่าเป็นอาหารฮาลาลที่มุสลิมทุกท่านทานกันได้นะครับ
ครับ
ขั้นตอนการทำนะฮะที่จะทำให้ท่านผู้ชมนั้นสนุกสนานแล้วก็เพลิดเพลินไปกับการเข้าครัวนะฮะปรุงอาหารเสิร์ฟเมนูอร่อยให้กับท่านผู้ชมนั้นได้รับชมกันนะฮะวันนี้ก็อีกเช่นเคยครับก็มีเมนูดีๆมาฝากให้กับท่านผู้ชมนะครับเป็นเมนูวันนี้เป็นเมนูแบบ เบาๆใช่ไหมเชฟเป็นแบบสด
ใช่ครับเป็นเมนูสำหรับ เหมาะสำหรับเด็กๆนะครับที่แบบกำลังเจริญเติบโตนะครับก็จะเป็นเมนูที่จะช่วยบำรุงสมองด้วย
อืม อ๋อบำรุงสมองเลยนะครับเขาบอกว่าพืชชนิดนี้ที่เป็นวัตถุดิบหลักที่ใช้
ครับ
ทำในเมนูในวันนี้เรียกว่า รวบรวมสารอาหารทั้งวิตามินทั้งแร่ธาตุต่างๆไว้นี่ครบครันเลยใช่ไหมเชฟและวัตถุดิบที่เรากำลังพูดถึงนี่นะเชฟคืออะไรฮะ
ครับ ครับเป็นวัตถุดิบที่หาง่ายๆนะครับขึ้นทั่วไปตามรั้ว
อ่า
นะครับ
กระถินหรือเปล่าเชฟกระถินริมรั้วไม่ใช่กระถินนะฮะ
<laughs> ไม่ใช่ครับเป็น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 ตำลึงครับ
อ๋อเป็นผักตำลึงนะฮะเป็นผักที่อย่างที่บอกฮะว่ารวบรวมวิตามินและก็คุณค่าทางอาหาร
ครับ
หลากหลายเลยนะฮะไว้อยู่ในใบไม้ชนิดนี้นะครับเป็นใบเล็กๆอ่าแล้วก็
ใช่ครับ ใช่แล้วมีราคาถูกด้วยนะครับ
ขึ้นง่ายด้วยปลูก ในบ้านได้เลยนะฮะแล้วก็เหมาะสำหรับทุกคนทุกเพศทุกวัยแล้วก็วันนี้เมนูที่เชฟจะใช้ ตำลึงมาปรุงเป็นอาหารเนี่ยจะทำเป็นเมนูอะไรเชฟ
วันนี้จะเอาตำลึงมาทำเป็นซุปนะครับ
อืมเป็นซุปตำลึงนะฮะ
ครับ
เป็นต้มต้มจืดตำลึงอะไรแบบนี้ด้วยเชฟ
ไม่ใช่ต้มจืดครับเป็นซุปตำลึง
อ๋อไม่ใช่ต้ม ไม่ใช่ต้มจืดนะเป็นซุปซุปนี่แบบออกไทยไหม
ครับ ใช่เป็นซุปออกสไตล์ฝรั่งเลยครับ
อ๋อเอาตำลึงไทยๆนั่นนะเชฟไปทำเป็นซุปสไตล์ฝรั่งได้ด้วย
ครับ ใช่ครับ
อืมเอาละครับวันนี้เราก็ได้เมนูดีๆมาแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะรู้ถึงขั้นตอนการทำนะครับแล้วก็อยากจะได้ลองชิมนะฮะก็ติดตามในช่วงของเปิดครัวซะดะได้เลยนะครับแต่ช่วงนี้ไปชมสกู๊ปดีๆจากทางรายการก่อนครับ
ช่วง กินเป็นลืมป่วย
Once I was drowning in my fears, and the twinkle in my eye disappeared, and I had no
ตะขบไทยถือเป็นอีกหนึ่งผลไม้ไทยที่จัดว่าเป็นสมุนไพรไทยอีกชนิดหนึ่ง โดยผลของตะขบไทยจะเป็นลูกกลมๆขนาดเท่ากับลูกพุทรา มีรสชาติหวานและฝาดเล็กน้อยครับ ส่วนผลที่สุกจะมีสีแดงแกมดำมักขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดครับ
But when the darkness seems so strong,
จากการวิจัยพบว่าตะขบไทยเนี่ยนะครับมีคุณค่าเหนือกว่าผลไม้หลายชนิด โดยผลตะขบจะมีสารอาหารซึ่งประกอบไปด้วยใยอาหาร แคลเซียม และมีโพแทสเซียมสูง ซึ่งช่วยในการดูดซับคอเลสเตอรอล ลดความเสี่ยงต่อมะเร็งลำไส้ และเส้นเลือดสมองแตก
Up to heaven where I belong. In life there are lessons to be learned.
สำหรับการนำผบมาใช้เป็นยาสมุนไพรเนี่ยนะครับ ให้ใช้ราก เป็นยาขับเหงื่อ ยาขับเสมหะ ส่วนเนื้อไม้ ใช้ปรุงเป็นยาแก้ท้องร่วง แก้บิด และมูกเลือด ส่วนน้ำตะขบไทยนั้น ใช้เป็นยาขับเหงื่อ แก้ท้องร่วง และรักษาโรคผิวหนังครับ
And if you ask, what purpose have I? Why am I here? And why do I cry?
ส่วนวิธีการเลือกตะขบไทยเพื่อจะนำมารับประทาน หรือทำน้ำตะขบนั้น ควรเลือกผลตะขบที่สุกงอมแล้ว ถ้าจะทำน้ำตะขบให้ใส่ผ้าขาวบางขยำ เติมน้ำต้มสุกคั้นกรองเอาเปลือกและเมล็ดออกก่อน เสร็จแล้วค่อยปรุงตามใจชอบได้เลยนะครับ
See the sun will rise again. You'll find the strength to
อืมมะ เดี๋ยววันนี้จะมีเพื่อนป๊ะมาเยี่ยมที่บ้าน ช่วยทำอาหารเลี้ยงหน่อยสิ
ฮะ จะมีแขกมาเยี่ยมที่บ้านเราเหรอ ป๊าไทยเชฟหมด
ไม่ต้องห่วง เพราะตอนนี้ไทยเชฟสามารถสั่งซื้อได้ทางเซเว่นแคตตาล็อกร้านอุปกรณ์เบเกอรี่ชั้นนำเทสโก้โลตัสและร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านท่าน
Give thanks to
เตรียมพบกับมหกรรมฮาลาลกรุงเทพยิ่งใหญ่แห่งปี
Praise Him all day
ช็อป ชิม ชิล กับหลากหลายสินค้าฮาลาลชั้นนำทั่วประเทศ ต้อนรับอาเซียนสนุกแบบฮาลาลสำหรับคุณหนูๆและทุกคนในครอบครัวใน
Halal Bangkok twenty fourteen ASEAN Integration.
สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เมษายน สอง พันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ลานพลาซ่า สนามกีฬาหัวหมาก สอบถามรายละเอียดจองร้านค้า ศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ หก เก้า สี่ สาม ศูนย์ และ ศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ หก เก้า สี่ สาม หนึ่ง
วันนี้ปัญหาในการจัดเก็บและหยิบใช้เครื่องประดับของคุณจะหมดไป ขอแนะนำ Hanging Jewelry Organizer ที่จะช่วยจัดเก็บเครื่องประดับของคุณให้มีระเบียบ ด้วยการออกแบบที่สะดวกสวยงาม ง่ายในการหยิบใช้งาน และสามารถใช้งานได้ทั้งสองด้าน Hanging Jewelry Organizer ได้ออกแบบมาในรูปทรงชุดเดรสสตรี สามารถนำไปแขวนได้ในตู้เสื้อผ้า หรือทุกๆที่ที่คุณต้องการ Hanging Jewelry Organizer พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้ววันนี้ ในราคาเพียง สองร้อยแปดสิบ บาท ซื้อ สอง ตัว ห้าร้อย บาทเท่านั้น ฟรี ค่าจัดส่งทั่วประเทศ โทรสั่งซื้อได้เลยตอนนี้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม ห้า อันอามีนสินค้าคุณภาพจริงใจซื่อตรง
จะภูมิใจแค่ไหน ถ้าลูกของเราใส่ใจต่อการเรียนรู้อิสลาม แท็บเล็ต สื่อการเรียนรู้ที่มีทั้งดูอา การฝึกอ่าน ยาตีมทีวีเสนอขายแท็บเล็ตเพื่อการเรียนรู้ดูอาในชีวิตประจำวัน ราคาเพียง สามร้อยห้าสิบ บาท ซื้อ สาม เครื่อง หนึ่งพัน บาท กุรอานยุสอัมมาทั้งยุส เครื่องละ สามร้อยแปดสิบ บาท ดูอาการทำฮัจญ์และอุมเราะห์ราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาท สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ยาตีมทีวี ศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง เก้า เก้า
ช่วง
Just giving one, but you're telling everyone you meet.
เปิดครัวซะดะอ์ สนับสนุนโดย
You always talking about it.
ผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสไก่ไทยเชฟ ผัด
I guess doing good thing it's a habit.
ทอด หมัก ยำ ไทยเชฟ คู่ ครัวคู่
Everybody has one what you need.
คุณ
ฟาริดาช็อปเครื่องเทศ และฟาริดาช็อป ฮะบะตุสเซาดะฮ์ น้ำมันสกัดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
กลับเข้าสู่ช่วงเปิดครัวซะดะนะครับ วันนี้เราก็ได้วัตถุดิบดีๆมาปรุงอาหารกันแล้วครับ วันนี้ก็เป็นวัตถุดิบเป็นเป็นพืชพื้นบ้านของไทยนะครับ มีขึ้นตามอยู่ริมรั้วบางบ้านนี่ไม่ต้องปลูกแล้วนะครับ ขึ้นเองเลยก็ได้ ทีนี้เราก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับสำหรับเครื่องปรุงและวัตถุดิบต่างๆนะครับ ใครที่เคยทำเมนูซุปที่เราเคยได้นำเสนอไปก็ใช้วัตถุดิบคล้ายๆกันใช่ไหมเชฟ ทีนี้เรามาดูกันเลยครับว่าวันนี้วัตถุดิบที่เชฟเตรียมมานั้นมีอะไรกันบ้างครับเดี๋ยวเชฟแนะนำเลยฮะ
ครับก็มีตำลึงนะครับ อันนี้เด็ดใบออกนะครับ ก็ลำต้นก็ไม่ต้องเอานะครับเอาแต่ใบ
เด็ด เด็ดเอาใบใช่ไหมเชฟอ่าครับ
นะครับใช้แต่ใบนะครับ อันนี้เป็นใบตำลึงนะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็น้ำซุปนะครับ แล้วก็เนย
อือฮึ
นะครับ แล้วก็ผงปรุงรส เกลือป่น พริกไทยป่นนะครับ แล้วก็ หอม อันนี้เอาไปสับก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นหอมแดงหรือว่าหอมใหญ่ก็ได้นะครับ
หอม หอมแดงซอยนะฮะ อืม
เราก็จะมีนมวิปปิ้งครีม แล้วก็จะมีมันมันมัน อันนี้ใช้มันฝรั่งก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นมันสำปะหลังก็ได้ครับ
อืมครับ
หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นลองใช้ฟักทองดูก็ได้เหมือนกัน
ตัวตัวมันนี่ก็เอาไปต้ม ก่อนใช่ไหมเชฟ
ไม่ครับเดี๋ยวเราเอาไปผัดเดี๋ยวไปปรุงทีเดียวครับ
อ๋อ อ๋อเป็นเป็นมัน มันดิบๆเลยนะฮะ
ครับ
หั่นเป็นเต๋าเล็กแบบนี้นะฮะ
ใช่ครับ
Isn't it so funny how we all walk around, never even thinking of the days under the ground? The drive and ambition taking over our lives. For this world, for the fame, for the power do we strive? Our minds made up, whatever it takes to feed the desires that this heart makes. Why don't we know? How do we stay within the boundaries of the right way? When we step out of our homes in the middle of the day, do we
เอาละครับและนี่ก็คือเครื่องปรุงและวัตถุดิบนะครับซึ่งจะใช้ทำเป็นเมนูซะดะประจำวันนี้นะครับกับเมนูซุปตำลึงครับเอาละครับทีนี้เราก็เตรียมล้างวัตถุดิบทุกอย่างนะครับเด็ดใบตำลึงให้เรียบร้อยนะครับทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนของการทำกันได้เลยนะครับก็เชฟก็เตรียมกระทะมาวันนี้จะทำซุป
ซุปตำลึงครับ
ซุปตำลึงนะฮะใช้กระทะทำซุปนะฮะวันนี้และเห็นมีเตรียมเป็นเครื่อง
ครับ
Magic Bullet ไปด้วยแต่จะมีปั่นกันด้วยใช่ไหมเชฟ
ใช่วิธีการทำซุปนะครับก็จะมีส่วนหลักๆเขาก็จะเอามาผัดให้สุกก่อนนะครับแล้วก็เอาไปปั่นพอปั่นเสร็จแล้วก็เอามาปรุงอีกทีหนึ่งในกระทะให้
อืม อื มครับเอาละครับทีนี้ลงมือทำกันเลยดีกว่าครับเชฟบิสมิลลาห์
นะครับเราก็เริ่มจากการ ผัด
ผัดก่อนนะฮะ
หอมแดงก่อนนะครับกับเนยนะครับ
ครับครับบิสมิลลาห์
อันนี้เป็นเนยจืดนะครับ
อืมครับผม
ครับแล้วก็เป็นหอมแดงนะครับเอาไปผัดกับเนยนะครับ
ครับ หอมแดงนี่ก็สับละเอียดมาเลยนะฮะ
สับละเอียด
เชฟบอกว่าจะเป็นหอมแดงสับก็ได้หรือว่าจะเป็นหอมหัวใหญ่ก็ได้ใช่ไหมฮะผักตำลึงซึ่ง
ครับ
เด็ดมาแล้วก็ล้างทำความสะอาดนะครับเชฟก็
ครับ
หั่นเลยนะฮะ
จริงๆถ้าใส่ไปทั้งใบก็ได้ครับไม่เป็นไร
ตำลึง ตำลึงที่เชฟมาใช้นี่ต้องเป็นเป็นยอดตำลึงแบบเวลาบ้านเราทำอาหารนะต้องใช้เด็ดเฉพาะยอดอ่า
จิ้มน้ำพริกอย่างนี้ครับอันอันนี้เอาใบอย่างเดียวนะครับตรงไหนก็ได้นะครับ
อ๋อ คือได้ทั้งทั้งทั้งหมดเลยทั้งต้นเลยนะฮะอืม
ใช่ครับ แล้วก็ใส่มันลงไปนะครับ
มันก็ใส่มันฝรั่งลงไปผัดด้วยเลยนะฮะ เอาละครับทีนี้หอมเราก็ ดูเหมือนจะสุกแล้วนะเชฟ
ครับนี่ก็ใส่
เติมน้ำซุปไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำซุปซึ่ง ได้มาจากผงปรุงรสไก่ไทยเชฟนะฮะประหยัดเวลาเลยนะฮะ
ครับ นี่ก็ตามด้วยตำลึงนะครับ
ตำลึงนะครับ อันนี้ก็รอให้เขาเดือดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ พริกไทยป่นนะครับ
ใส่ไปเลยนะฮะ
อันนี้วิปปิ้งครีมนะครับใส่
หรือเป็นครีมนะหรือเป็นครีมเขาเรียกครีมสดใช่ไหมเชฟ
ใช่ วิปปิ้งครีมสดนะครับที่ยังไม่ได้ตี
นะ ก็ประมาณหกช้อนโต๊ะนะฮะ
นี่ก็นมนะครับ
นมนี่ประมาณแค่ไหนได้เชฟ
ประมาณครึ่งถ้วยตวงนะครับ
ประมาณครึ่งถ้วยนะฮะ
ครับเดี๋ยวรอให้เขาเดือดนะครับแล้วก็ นำไปปั่น
อ๋อทีนี้ก็คือผัดทุกอย่างรวมกันนะฮะแล้วก็ใส่ครีมแล้วก็ตัวนมสดแล้วก็รอให้เขาเดือด
ใช่ก็คือเราทำ
นี่ก็ นำไปปั่นนะฮะ
ทำวัตถุดิบต่างๆให้สุกก่อนนะครับแล้วก็เอาไปปั่น
อืม เอาละครับทีนี้เราก็นำทุกอย่างนะฮะใส่เข้าไปในเครื่องปั่นนะฮะเพื่อที่จะทำการปั่น
ครับ
ทีนี้ก็เชิญเชฟเลยฮะ นี่คือให้ทุกอย่างละเอียด
ครับ ใช่ครับให้ละเอียดเป็นน้ำข้นๆแบบนี้เลยนะครับ
แบบนี้เลยนะฮะ อืม ทีนี้เราต้องนำกลับมาขึ้นเตาอีกทีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับนำกลับขึ้นเตาแล้วก็ปรุงรส
อืม อ๋อครับก็กระทะก็ใช้เป็นกระทะใบเดิมได้เลยนะฮะ
ใช่ครับ
เอาเลยครับ
ครับ
ทาง เปิดไฟเลยนะฮะ อืมสีสวยเลยนะเชฟ
ครับ
เป็นสีเขียว
สีเขาจะคล้ายๆผักโขมเลย
อืม ก็ทีนี้ก็ ขึ้นเตาให้ให้เขาเดือดอีกครั้งใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ แล้วก็ปรุงรสนะครับเดี๋ยวเราก็จะเติมถ้าเกิดว่าเขา เอ่อข้นข้นอ่าข้นไปหน่อยเราก็จะเติมนมหรือว่าน้ำซุปก็ได้นะครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ค่อยข้นเนี่ยก็เติมพวกนมแล้วก็วิปปิ้งครีมเข้าไปได้เพิ่มอีกนะครับ
อ๋อลักษณะเป็นซุปข้นๆแบบนี้เลยนะฮะ
ใช่ครับเราก็เติม เติมผงปรุงรสไปครึ่งช้อนชานะครับ
นี่เป็นผงปรุงรสไก่ไทยเชฟนะฮะ
ครับแล้วก็เกลือก็ประมาณ ปลายช้อนชานะครับ แล้วก็รอให้เดือดนะครับแล้วก็ เสร็จ
อ๋ออันนี้ก็ถือว่าเสร็จในส่วนของ
ใช่ครับ
ขั้นตอนกรรมวิธีของเมนูซุปตำลึงแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
ทีนี้ต้องรอให้เขาเดือดอีกทีหนึงฮะหรือว่า
ใช่ครับรอให้เดือดอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ ไปจัดจานเสิร์ฟกันเลย
อ๋อเอาละครับเดี๋ยวเรามาจัดจานกันเลยครับ
ครับ
เอาละครับทีนี้เราก็ได้ซุปตำลึงร้อนๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ก็เหลือการ ตักเสิร์ฟนะฮะเชิญเชฟเลยครับ
ครับ
วันนี้เชฟเตรียมมาเป็นเป็นแก้วมาเลยนะฮะ
อ๋อครับ ก็ เราสามารถที่จะเสิร์ฟ เป็น ถ้วยซุป แก้วแบบนี้ แต่ว่าก็เลือกแก้วที่มัน มีฐานใหญ่ๆแบบนี้เนาะนะครับ
เอาแบบทนความร้อนด้วยนะฮะ
ใช่ครับถ้าเกิดว่าใช้เป็นแก้วที่เป็นทรงสูงก็ไม่เหมาะนะครับ
เสิร์ฟมาเป็นแบบ ชาเขียวมาเลยนะเชฟ วันนี้ใส่หลอดดูดดูดได้เลยนะเชฟใส่น้ำแข็งหน่อยนะ เอาครับ รอเช็ดตรงนี้หน่อยนะฮะ
ครับอันนี้ก็โรยหน้าด้วยกับพริกไทยป่น
เอาละครับ อ่า ซุปสไตล์ฝรั่งต้องมีโรยพริกไทยด้วยนะฮะ
ครับ
เอาละครับ
นะครับแล้วก็
มีมียอดตำลึงมาด้วยนะฮะ
ใช่
ที่บอกใช้นี่แหละตกแต่งได้เลยนะฮะ
ใช่ครับ
When we step out of our homes in the middle of the day, do we ever think when's the
ครับ
อืม
เสร็จเรียบร้อย
เรียบร้อยนะฮะ
ครับ
พร้อมเสิร์ฟพร้อมทานได้แล้วนะครับและนี่ก็คือหน้าตาที่เสร็จสมบูรณ์ออกมานะครับสำหรับเมนูซะดะประจำวันนี้นะครับกับเมนูที่มีชื่อว่าซุปตำลึงครับช่วงหน้าครับช่วงซะดะชวนชิมนะครับก็จะได้มาถึงเวลาที่เราจะได้มาลองชิมกับเมนูในวันนี้กันครับ
ครับ
Night after night, do we ever think when's the end of my life? When we step out of our homes in the middle of the day, do we ever think when's the end of my stay? Someone dies in the news right in front of your face. Do we ever think when's my turn in the grave? To read all the tales of the kings of the past, do we ever think how long did it last? Day after day, night after night, do we ever think when's the end of my life?
วันนี้ปัญหาในการจัดเก็บและหยิบใช้เครื่องประดับของคุณจะหมดไป ขอแนะนำ Hanging Jewelry Organizer ที่จะช่วยจัดเก็บเครื่องประดับของคุณให้มีระเบียบด้วยการออกแบบที่สะดวกสวยงาม ง่ายในการหยิบใช้งาน และสามารถใช้งานได้ทั้งสองด้าน Hanging Jewelry Organizer ได้ออกแบบมาในรูปทรงชุด เดรสสตรี
He steps outside
สามารถนำไปแขวนได้ในตู้เสื้อผ้าหรือ
into the scorching heat.
ทุกๆที่ที่คุณต้องการ Hanging Jewelry Organizer พร้อมให้คุณ
The well is dry, the children cry in the land they claim be
เป็นเจ้าของแล้ววันนี้ ในราคาเพียง สองร้อยแปดสิบ บาท ซื้อ สอง ตัว ห้าร้อย บาทเท่านั้น ฟรี ค่าจัดส่งทั่วประเทศ โทรสั่งซื้อได้เลยตอนนี้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม ห้า อันอามีนสินค้าคุณภาพจริงใจซื่อตรง
คุณรู้สึกยุ่งยากไหม เมื่อต้องใช้กระทะในการประกอบอาหารหลายใบที่ไม่ถูกใจ กับหลากหลายเมนูถูกใจของคุณ เราขอนำเสนอสิ่งที่สะดวกรวดเร็วทันใจด้วยกระทะไฟฟ้าเกาหลีจินจู ไม่ว่าจะเป็นผัด ต้ม อุ่น ตุ๋น ลวก ทอด นึ่ง อบ ย่าง ด้วยความสามารถ nine in one ในกระทะใบเดียว บอกได้เลยว่าคุ้มสุดๆ ทุกเมนูถูกใจด้วยกระทะไฟฟ้าเกาหลีจินจู ในราคาที่คุณถูกใจเพียง หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ยังครับยัง ยังไม่ขาย เราขายให้คุณในราคาที่คุณถูกใจกว่าเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น โทรเลย ศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง เก้า เก้า
แม่บ้านอย่างเราถูกใจเลยค่ะ
อืมมะเดี๋ยววันนี้จะมีเพื่อนป๊ะมาเยี่ยมที่บ้านช่วยทำอาหารเลี้ยงหน่อยสิ
ฮะ จะมีแขกมาเยี่ยมที่บ้านเราเหรอ ป๊าไทยเชฟหมด
ไม่ต้องห่วง เพราะตอนนี้ไทยเชฟสามารถสั่งซื้อได้ทางเซเว่นแคตตาล็อกร้านอุปกรณ์เบเกอรี่ชั้นนำเทสโก้โลตัสและร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านท่าน
ช่วงซะดะ
Just giving one, but you're telling everyone
ชวนชิม สนับสนุนโดย ร้านอาหารฮาลาลคิทเช่น หนองจอก น้ำดื่มศรัทธา น้ำสะอาดจากศรัทธาชน ซีนอร์ บรรเทาอาการนอนกรน
เอาละครับกลับเข้าสู่ช่วงสะดะชวนชิมนะครับหลายๆท่านรวมทั้งตัวผมเองด้วยนะฮะก็อยากจะรู้แล้วนะครับว่าตัวซุปตำลึงที่เราทำกันในวันนี้นะครับจะมีรสชาติออกมาเป็นอย่างไรประมาณไหนนะครับแต่แน่นอนว่าเราทำออกมาแล้วไม่เหมือนซุปตำลึงหรือว่าต้มจืดตำลึงในบ้านเราแน่ๆนะฮะเพราะเชฟอย่างที่เชฟบอกฮะว่าซุปในวันนี้จะเป็นซุปสไตล์ฝรั่งนะฮะแต่ใช้เป็นวัตถุดิบเป็นผักพื้นบ้านของไทยนั่นก็คือตำลึงนะฮะแล้วก็ทำออกมานี่ใส่แก้วมานี่
ครับ
ถ้าไม่บอกนี่นึกว่าเป็นชาเขียวมาเลยนะเชฟแต่จริงๆคือเป็นซุปนะฮะเอาละครับทีนี้ผมก็ขออนุญาตลองชิมเลยแล้วกันนะฮะ ขอหยิบมาเลยนะครับหนึ่งแก้วมีตำลึงด้วยกินได้ด้วยเลยเปล่าเชฟ
ได้ด้วยนะครับ
<laughs> เดี๋ยวผมขอออกก่อนนะฮะ เอาละครับ เอาละครับก็จะเป็น ตัวซุปข้นๆนะฮะข้างบนก็จะโรยไปด้วย ตัวพริกไทยนะฮะ ขออนุญาตลองชิมเลยกันแล้วกันนะฮะบิสมิลลาห์ อืมอัลฮัมดุลิลลาห์ครับเชฟ ตอนแรกนี่ผมก็ กลัวเหมือนกันนะครับว่านำตำลึงสดๆเขียวๆเนี่ยมาปั่นในเครื่องปั่นแล้วก็จะมีกลิ่นตกค้างเป็นกลิ่นเหม็นเขียวนะฮะแต่พอทานเข้าไปแล้วรสชาติออกมานี่อร่อยเลยนะเชฟจะเป็นรสชาติเหมือนกับ
ครับ
น้ำเกวี่เลยนะฮะใครที่ชอบทานมันบดนะฮะหรือว่าทานเป็นสเต็กที่หลงไหลในความอร่อยของตัวน้ำเกวี่ผมเชื่อว่าต้องชอบกับเมนูซุป ตำลึงแน่นอนเลยนะฮะแล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับจะได้เป็นรสชาติ
ครับ
มันๆนะฮะจากตัว จะเป็นตัวทั้งตัวครีมด้วยนะฮะแล้วก็นมที่เชฟใส่ไปแล้วก็จะมี ตัวมันฝรั่งนะฮะที่เชฟใส่เข้าไปด้วยนะครับแล้วก็จะได้เป็น ซุปซึ่ง รสชาติกลมกล่อมกำลังดีนะฮะจะปรุงรสด้วยกับเกลือแค่นั้นเองนะฮะแล้วก็จะมีกลิ่นพริกไทยอ่อนๆมานะฮะเหมาะเลยนะครับโอ้โหนี่ถ้ามีเป็นอย่างที่ผมบอกฮะเป็นขนมปังกระเทียมนะฮะทานคู่จะเอาจิ้มแล้วก็ทานไปด้วยเลยก็ได้หรือจะเป็นขนมปังโฮลวีตขนมปังธรรมดาก็ได้นะฮะเชฟ
ได้ครับจะเป็นขนมปังปิ้งก็ได้นะครับหรือว่าจะทานกับไข่ดาวหรือว่าไส้กรอกก็ได้นะครับหรือว่าใครจะลองแหวกแนวเอาเป็นปาท่องโก๋
เป็นไงครับเชฟ อืม
ก็ลองดูได้นะครับ
อ่าน่าสนใจนะเชฟใช้เป็นปาท่องโก๋ของไทยแล้วนะฮะ
ครับ
ทานจิ้มไปกับตัว ซุปผักซุปตำลึงของเราในวันนี้นะฮะเชื่อว่าเป็นเมนูที่ดีต่อสุขภาพเมนูหนึ่งนะฮะก็เหมาะสำหรับ
ใช่
เด็กๆหรือว่าวัยรุ่นนะฮะถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็อาจจะต้องมีการ ออกกำลังกายกันด้วยนะครับสำหรับเมนูในวันนี้นะฮะเอาละครับก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่เรานำมาฝากให้กับท่านผู้ชมนะครับก็ลองทำกันดูได้นะครับเชื่อว่ารสชาตินี่ต้องถูกใจท่านผู้ชมอย่างแน่นอนครับสำหรับเมนูซุปตำลึงในวันนี้ครับ เอาละครับมาถึงช่วงเวลานี้นะครับก็ใกล้กันเข้ามาแล้วนะครับอีกไม่กี่วันแล้วนะครับสำหรับงานที่ยิ่งใหญ่ประจำปีอีกงานหนึ่งเลยนะครับสำหรับงานบางกอกฮาลาล สองพันสิบสี่ นะครับซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เมษายนนี้นะครับณลานพลาซ่าสนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับหรือว่ากกทเส้นรามคำแหงนี่เองนะครับใครที่อยู่ในกรุงเทพนะครับหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงนะครับก็ห้ามพลาดเลยนะครับสำหรับงานดีๆแบบนี้นะครับมีท่านผู้ชม หลายๆท่านนะครับ เดินทางมาจากทางใต้เลยก็มีนะครับมาจากทางเหนือเลยก็ยังมีนะครับจัดเป็นขบวนรถบัสมากันเลยนะครับมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะนะครับก็เจอกันได้นะครับกับงานดีๆแบบนี้หนึ่งปีมีครั้งเดียวนะครับกับงานบางกอกฮาลาล
อืม
สองพันสิบสี่ ครับเอาละครับมาถึงช่วงเวลานี้นะครับรายการเมนูซะดะก็ต้องขอขอบคุณนะครับกับผู้สนับสนุนรายการที่มีรายการเมนูซะดะรายการอาหารดีๆแบบนี้สู่สายตาท่านผู้ชมนะครับกับผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสไก่ไทยเชฟผัดทอดหมักยำทำได้หลายเมนูเลยนะฮะและตอนนี้เขาก็เพิ่มช่องทางการจำหน่ายนะครับท่านผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ผ่านทางเซเว่นแคตตาล็อกนะครับหรือจะเป็นที่ร้านจำหน่ายอุปกรณ์เบเกอรี่ชั้นนำทั่วประเทศรวมไปถึงที่เทสโก้โ t ตัสแล้วก็ร้านค้าใกล้บ้านท่านนะครับแล้วตอนนี้นะครับใครที่กำลังมองหาธุรกิจนะครับหรือว่าอาชีพดีๆนะครับก็พบกับแฟรนไชส์ไทยเชฟได้เลยนะครับตอนนี้เขาก็มีเป็นบูธเคาน์เตอร์นะครับสำหรับจำหน่ายผลิตภัณฑ์ไทยเชฟมีทั้งเป็นแบบตู้ป๊อปคอร์นนะครับพร้อมกับผงปรุงรสต่างๆนะครับมีแก้วแถมให้ด้วยนะครับมีหลากหลายแพ็กเกจเลยนะครับจะเป็นชงเครื่องดื่มในผลิตภัณฑ์ไทยเชฟก็มีนะครับราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สามพัน บาทซึ่งถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มค่าเลยทีเดียวนะครับใครที่อยากจะทำธุรกิจหรือว่าต้องการที่จะมีรายได้เสริมนะครับก็สามารถลองโทรไปติดต่อสอบถามกันดูได้ครับกับผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสไก่ไทยเชฟครับ
ครับและสำหรับครัวเสือแบบนี้นะครับเอื้อเฟื้อโดยทรัพย์เจริญกรีนแลนด์รีสอร์ทรีสอร์ทสีเขียวที่นี่กรุงเทพนะครับรับจัดเลี้ยงงานสัมมนางานสังสรรค์และก็งานแต่งงานครับ
ครับผมและขอขอบคุณกับผลิตภัณฑ์น้ำพริกแม่เดียนะครับเป็นเคล็ดลับจากแดนใต้น้ำพริกแท้ตราแม่เดียนะครับเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ของมุสลิมเรานะครับซึ่งต้องบอกว่าสวยงามทั้งแพ็กเกจและก็รสชาติความอร่อยนะครับมีทั้งแพ็กเกจสำหรับซื้อเป็นของฝากนะครับแล้วก็สามารถที่จะนำไปทานได้กันในครอบครัวนะครับก็ช่วยกันอุดหนุนนะครับกับผลิตภัณฑ์น้ำพริกแม่เดียครับ
ครับและขอบคุณผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเรดมอสนะครับด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ เก้า ชนิดนะครับและหนึ่งในนั้นก็ประกอบไปด้วยฮับปะตุสซาวดานะครับซึ่งนอกจากเราจะรับประทานอาหารดีๆแล้วนะครับเราก็เสริมในส่วนนี้ครับกับผลิตภัณฑ์เรดมอสครับ
ครับผมและต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมรายการแฟนๆเมนูซะดะทุกๆท่านนะครับทั้งท่านที่ติดตามชมอยู่หน้าจอโทรทัศน์นะครับหรือว่าท่านใดที่แนะนำสูตรเด็ดเคล็ดลับต่างๆนะครับเข้ามาพูดคุยกันผ่านทางแฟนเพจเมนูซะดะนะครับก็อิซากอลลอฮุคอยรอนมาณที่นี้ด้วยนะครับต้องถือว่าท่านผู้ชมนี่ก็เป็น
ครับ
ผู้สนับสนุนรายการคนสำคัญเลยนะครับที่ติดตามชมรายการเมนูซะดะของเรา
ครับ
ด้วยดีเสมอมานะครับก็เจอกันข้างนอกก็สามารถเข้ามาทักทายกันได้นะครับท่านผู้ชมท่านใดที่อยากจะได้สูตรเมนูไหนก็สามารถเข้าไปขอเชฟได้ที่แฟนเพจเมนูซะดะนะครับหรือใครที่ชมรายการอยากจะชมรายการย้อนหลังเพื่อจะนำเอาเมนูที่เรานำเสนอไปลองทำกันที่บ้านก็เข้าไปชมกันได้ที่เว็บไซต์
ครับ
YouTube นะครับในนั้นเราก็อัปโหลดไว้ให้ท่านผู้ชมไปสามารถดูย้อนหลังกันได้เลยนะครับเรียกว่ารวบรวม ทุกเมนูเลยนะที่เรานำเสนอในรายการเมนูซะดะให้ท่านผู้ชมนั้นได้รับชมกันนะครับเอาละครับวันนี้ก็ มาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับท่านผู้ชมก็สามารถติดตามรายการของเรานะครับเป็นเวลาที่เรามีนัดกันนะครับท่านผู้ชมก็ทราบกันดีนะครับทุก
ครับ
วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลาดีๆแบบนี้นะฮะสี่โมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นทางช่อง yateemtv ทีวีศรัทธาชนแห่งนี้นะครับก็หลังจากรายการเมนูซะดะก็ยังมีรายการจับข่าวคุยนะครับท่านผู้ชมก็สามารถที่จะติดตามกันดูได้นะครับเอาละครับสำหรับวันนี้ครับเราสองคนต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ครั้งต่อไปครับแล้วก็เรามีเมนูดีๆเมนูอร่อยๆนำมาฝากให้กับท่านผู้ชมเช่นเคยแน่นอนครับอินชาอัลลอฮ์นะฮะสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องกล่าวคำว่าวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
Just giving one, but you're telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing it's a habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one. Everybody has known what you did.